เป็นแอปพลิเคชันที่จะสามารถส่งเงินจากอเมริกาเนี่ยกลับไปที่ไทยนะคะ อย่างรวดเร็วทันใจเลยนะ ภายใน 15 นาทีเท่านั้นเอง แล้วที่สำคัญ ได้เงินฟรีไปอีก 10 เหรียญนะคะ Promo code ที่มุกทิ้งไว้ให้ด้านล่างค่ะทุกคน
สวัสดี
Welcome to Mookki Diary Channel วันนี้นะคะมุกก็มีอะไรดีๆ มานำเสนอนะสำหรับเพื่อนๆที่อยู่อเมริกาอยู่แล้วนะคะ หรือใครที่กำลังจะมาอเมริกา แล้วอยากจะส่งเงินจากที่อเมริกาเนี่ยกลับไปที่ไทยนะคะ วันนี้เนี่ยมุกก็มีแอปพลิเคชันน้องใหม่มานำเสนอนะคะ นั่นก็คือแอปพลิเคชัน Sendwave นั่นเอง นี่เลยจะเป็นน้องเพนกวินสีเหลืองนะคะ เป็นแอปพลิเคชันที่จะสามารถส่งเงินจากอเมริกาเนี่ยกลับไปที่ไทยนะคะ อย่างรวดเร็วทันใจเลยนะ ภายใน 15 นาทีเท่านั้นเอง และที่สำคัญนะคะ เขาไม่มีค่าธรรมเนียมหรือค่าบริการด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ เดี๋ยวมุกจะมาสาธิตให้ทุกคนได้ดูกันนะว่าขั้นตอนการสมัครเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ซึ่งขั้นตอนการสมัครเนี่ยง่ายมากๆขอบอกเลยนะนี่เลยนี่เลยนะคะ มุกก็ดาวน์โหลดมาแล้วนะ เป็นน้องเพนกวินเหลืองอ่ะนี่นะเขาไม่โฟกัส แต่เป็นน้องเพนกวินเหลืองตัวนี้นะคะ เดี๋ยวมาทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะทุกคน จริงๆแล้วอ่ะมุกสมัครแล้วลองเล่นดูแล้วนะ มุกไม่แน่ใจว่าแบบมุกจะสามารถสมัครให้ทุกคนดูได้อีกหรือเปล่านะ แต่เดี๋ยวเรามาลองกันเลยดีกว่า โอเคค่ะ เพราะว่ามันง่ายมากอะทุกคนมันจะมาง่ายอะไรเวอร์วังขนาดนั้น แล้วเงินเนี่ยถึงเร็วเวอร์ แล้วที่สำคัญ ได้เงินฟรีไปอีก 10 เหรียญนะคะ Promo code ที่มุกทิ้งไว้ให้ด้านล่างนะ Mookki Diary นะคะ เป็น promo code ของมุกเองนะ ถ้าใครที่จะส่งเงินกลับบ้านเนี่ย แล้วใช้โค้ดนี้ทุกคนก็จะได้เงินฟรีไปอีก 10 เหรียญเหมือนกัน แต่ว่าเงินเนี่ยจะไปอยู่ที่ปลายทางเนาะ ก็คือจะรวมกับยอดที่เราส่งไปนั่นเองนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะให้ทุกคนดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Sendwave นะคะ ซึ่งมุกทิ้งไว้ให้แล้วเนาะว่ามันสะกดอะไรยังไง ทุกคนก็ไปที่ App Store Google Play ใดๆว่าไปนะ กดเข้าไปที่แอปเลย Sendwave Send Money with Love นะคะเราจะมาลอง sign up กันอีกรอบหนึ่งนะ แต่ถ้ามุก sign up ไม่ได้แล้วเนี่ย มุกก็จะโชว์ให้ทุกคนดูนะว่าวิธีการมันเป็นยังไงนะคะ ลองกดคำว่า sign up ค่ะ โอเค full name นะคะ เป็นชื่อของมุกเองนะ ซึ่งมุกให้พิมพ์ไว้อยู่แล้วเนาะเราก็กดเลยง่ายดีอะ email address นะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่เมลของมุกเองกันเลย emoji gmail.com นะคะ เบอร์โทรศัพท์เป็นเบอร์ USA เนอะอเมริกาของมุกเองอ่ะ3เปิด โอเค แล้วเขาจะถามนะคะในช่องสุดท้ายว่าเราจะส่งเงินไปที่ประเทศอะไรนะคะ ประเทศไทยกันเลยทีเดียวเชียว โอเค คลิกประเทศไทยลงไป I accept นะคะ แล้วก็คลิก I accept the term นะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากได้รับข่าวสารผ่านอีเมลผ่าน SMS อะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะ ถ้าใครต้องการก็คลิกเหมือนเราคลิกนะ เผื่อแบบเขามีแบบโปรโมชั่นอะไรอีกอะทุกคนฉันเอา โอเค อ่ะ sign up กันเลยดูซิอุ้ยแอปพลิเคชันคงง่ายเห็นไหม สมัครแป๊บเดียวไม่ถึง 3 นาทีเลยทุกคน save password with Touch ID save นะคะ นี่ ทุกคนก็จะเห็นอยู่แล้วเดี๋ยวทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ พอเราเข้ามาได้ถึงหน้านี้แล้วเนาะ เราก็มากด recipient name กันเลยนะคะ นี่ bank account เอาเราใส่ชื่อ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวมุกจะส่งไปให้พี่สาวมุกก่อนนะคะ เพราะว่ามุกติดหนี้นางจ้า เราก็เลยจะใช้ Sendwave เนี่ยเป็นการคืนหนี้แทนแล้วกันนะคะ เพราะว่าเขาบอก 15 นาทีถึงนะ นางจะได้ไม่ต้อง upset อะไรมากเนาะ นี่นะคะ โอเค นางใช้ธนาคารกรุงเทพนะคะ ก็คลิกไปเลย Bangkok Bank นูเข้ามาใส่เลขบัญชีธนาคารลงไปนะคะทุกคนคะ จริงๆแล้วว่าถ้าเราคลิกมุมขวาตรงนี้เนี่ย จะมีคำว่า promo code นะคะ ให้ใส่โค้ดนี้ลงไปนะ Mookki Diary นะคะ มุกจะขึ้นให้ด้านล่างนะ ถึงจะได้ 10 เหรียญเครดิตนะคะ แล้วมันก็จะเป็นยอดไปรวมกับยอดที่ปลายทางนะคะ เดี๋ยวมุกจะลองคืนเงินไปให้นางละกันนะ เท่าไหร่ดีถึงจะเท่ากับ 3,000 บาท 83 เหรียญเลยเหรอ เศร้าเลย คิดว่าเป็นเงินเหรียญ 83 เหรียญก็ยังแพงอยู่นะทุกคน อ่ะ เราลอง continue to send นะคะ
พอคลิกที่ continue to send แล้วนะคะ เขาก็จะเข้าไปที่หน้า payment info นะคะ ก็คือเราต้องใส่บัตร debit card ของเรานะ ลงไปนะคะ เป็นข้อมูลบัตรเดบิตเนาะ จากนั้นเนี่ยนะคะ เขาก็จะให้เราทำการยืนยันตัวตนนะ ด้วยการใส่ชื่อนามสกุลนะคะ วันเดือนปีเกิดนะ แล้วก็ เลข4ตัวสุดท้ายนะคะของ Social Security นะ เราก็ใส่มันลงไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะก็คลิก finish แล้วก็ save นะคะ ก็จะขึ้นมาเป็นข้อมูลต่างๆ ตามนี้เลยนะคะ คลิก confirm transfer นะนางก็จะให้ใส่ password อีกรอบหนึ่งนะคะ จากนั้นเนี่ยก็คลิก continue to send นะคะ เย้ เรียบร้อยแล้ว
จากนั้นก็คือสามารถเช็ค transaction ได้ด้วยนะคะว่า processing ก็คืออยู่ในระหว่างการดำเนินการเนาะเป็นเงินจำนวน 3,000 บาทนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวมุกจะมาโทรหาพี่สาวมุกกันนะว่าเขาได้เงินหรือยังนะทุกคน ไปโทรกันเลย
A few minutes later.
พี่สาวโทรมาแล้วค่ะทุกคนนางน่าจะได้ตังค์แล้วเอาเดี๋ยวมารับสายนางกัน
หรอ
ฮัลโหล ตื่นยัง
มุกว่าไง เออเพิ่งตื่น
ฮัลโหล ได้ยินเปล่า
ได้ยินมุกได้ยินไหม
ได้ยิน ตื่นยัง
ตื่นแล้วเพิ่งตื่นเนี่ยว่าไง
เช็คเงินหน่อยสิธนาคารกรุงเทพอะ
ของมุกอะเหรอ
ของพี่มี ส่งเงินไป
อ๋อ แป๊บนึง มา3,000ใช่
อุ้ยถึงเร็วมากเลยอะตื่นมาก็ได้ตังค์เลย ได้เงินแล้วเนาะ3,000อุ้ยได้เงินฟรี
ได้แล้ว
ได้ฟรี10 เหรียญ ฉันได้เงินฟรี10
โอเค
เหรียญ เลิศมาก
โอเค
จ้า โอเค ไปนอนต่อเลย
จ้า thank you จ้า
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า
เอาละค่ะทุกคนสรุปแล้วส่งเงินไวมากนะคะ ที่จริงแล้วมุกได้อีเมล confirm นะ ตั้งแต่แบบว่า รวดเร็วมากเลยนะ เดี๋ยวมุกจะเปิดให้ทุกคนดูนะ อีเมล confirm แบบ เฮ้ยเร็วอะแล้วเราก็ได้แบบ ได้เครดิตไปอีก10 เหรียญน่ะ แล้วมันไปปลายทางอะทุกคนทุกคนดู นี่นะคะจากอีเมลนะ มุกส่งเงินไปเมื่อตอน 5:49 นะคะ ก็คือตี 5นั่นแหละตี 5:49 แล้ว 6:09 เขาบอกว่าเงินเนี่ยส่งถึงคุณรามิดาแล้วนะคะ ดูสิ รวดเร็วทันใจมากๆเลยนะ แล้วอย่างหนึ่งถ้าใครใช้โค้ดที่มุกให้ไปนะ ก็ได้เงินไปอีก ได้เงินฟรีไปอีกนะ10 เหรียญนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่จะส่งเงินกลับบ้านนะ ก็อย่าลืม ไปใช้กันนะ เพราะว่าสรุปแล้วส่งเร็วทันใจสมัครง่ายสะดวกนะคะ แล้วก็ยังไม่มีค่าธรรมเนียมอีกด้วยค่ะทุกคน โอเค
งั้นวันนี้ฝากไว้แค่นี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย